โดนอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับ ป้าทูนเดินเลยนะครับตัวนี้ โดนอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ปลานิลนะครับ ไซส์สวยเลยนะ ตัวนี้ อืมโดนอีกตัวแล้วครับ ป๊าบโดน ปลานิลที่ว่าได้มาเมื่อกี้นะครับจะทำเร็วนะครับก็เดี๋ยวผมจะ คลุกน้ำปลานะครับ อ่าครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ปีนานาและท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับกับจองบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมพามา อ่าสัมไม้เดิมกันเล่ลาวนะครับกับไม้อ่าที่ผมพามาก็คือเป็นไม้อ่าธรรมชาตินานิบงรีสอร์ทยะลานะครับ ที่ว่าผมได้อ่าปลาจะจาระเม็ดไปว่าวันก่อนนะครับอ่าครับก็วันนี้ก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับจะมีตัวให้อ่าชมกันลาวไม้นะครับหรือว่าจะมานไม้ นะครับก็ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสิบเอ็ดโมง นะครับ ก็เหยื่อที่ผมตกวันนี้ก็คือ จะเปลี่ยนนะครับก็คือจะตกกับไส้เดือนนะ ไส้เดือนนะครับก็คือเกี่ยวไส้เดือนตีตาเบ็ดนะครับนั่นก็ห่อด้วยเหยื่ออ่า ขนม เหยื่อมะขวิด นั่นก็ขนมปังลูกโอนะครับผสมกันนะครับนั่นก็เอามาห่อไส้เดือนอีกที่นะครับเหมือนกับว่าเราหยัดทรายไส้เดือน นะครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ผมวางก็ประมาณอ่า สามชั่วโมง นะครับแต่ว่าไม่ติดธุระเลยนะครับ กับผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับก็รอลุ้นกันนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนเพื่อนพี่ๆนานาด้วยนะครับที่ว่ามาไม้เดิมๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อ่าแถวยะลาบ้านผมนะครับก็หาไม้ตกยากแล้วนะครับ บางไม้ก็คือหนามแห้งนะครับก็เจ้าบ้านถอดแหลงกัดกันเต็มแล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็คือเนี้ยครับก็มีตกกระโบอ่าไกลๆบ้านนะครับ ครับโบไกลๆก็ไม่กล้าไปนะครับ นะครับก็ลุ้นกันนะครับ ก็มีเม็ดข้าวอยู่นะครับมีฟองอากาศขึ้นอยู่นะมีไพร่นะ มาเร็วนะครับปลาหมานตัวเล็กนะครับ ปลาหมานตัวเล็กนะ ปลานิลนะครับ นะครับจะเอาไว้ก่อนนะครับไซนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับปลาหมานตัวเล็กนะครับ โดนอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับ ป้าทุนเดินเลยนะครับตัวนี้ ปลานิลอีกแล้วนะครับ เลยครับตัวนี้ครับ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้ปลานิลนะครับ ใสสวยเลยนะ ตัวนี้ครับ ใส่ขวามือเลยนะครับ ย่าได้ครับ หลุดนะครับ ไปเลยนะครับหลุด อืมโดนอีกตัวแล้วครับ กินเดือนวะนี่ ติดกินไม้กัน ปลากระติด ได้ตัวแล้วครับ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาเลยนะครับก็มาดูผลงานที่ว่าได้วันนี้นะครับก็ได้ตัวนะครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้นะครับกับปลานิล เป้นะครับ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับอ่าครับลากันก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อันนี้นะครับผลงานที่ว่าได้วันนี้นะครับ กับโพได้กับข้าวนะครับ ปลานิลนะครับ ปลานิลที่ว่าได้มาเมื่อกี้นะครับจะทำเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าคลุกน้ำปลานะครับ กลับมาถึงบ้านก็หิวข้าวพอดีนะครับก็เลยทำปลานิล อ่าคลุกน้ำปลา พริกไทยนะครับทอด กำลังเดือดนะครับ กำลังเดือดเลยนะครับข้าวนะครับ เดี๋ยวก็ทอดปลาเสร็จก็ชุกพอดีนะครับข้าวนะครับ อ่ากันนี้นะครับปลานิล อ่าที่ว่าผมคลุกน้ำปลากับกับพริกไทยนะครับทอดนะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็พอดีทำรีบๆนะครับก็พลิก เละไปน้อยนี่ นะครับแต่ก็กรอบนะครับทอดจนกรอบนะครับก็มานะครับกินข้าวกันนะครับในกรณีอ่าแกงส้ม ปลาดุกนะครับแกงส้มปลาดุกใส่อ่ามะละกอนะครับกับผมแกงไว้เมื่อเช้านะครับตอนอยู่ไป ก่อนจะไปตกปลานะครับนะครับกลับมานะครับกินข้าวกันนะครับข้าวก็สุกแล้ว อันนี้ครับกินกับ แกงส้มปลาดุกนะครับใส่มะละกอนะครับตัวแถวบ้านผมเรียกอ่าโลโกนะครับหรือว่าโลกวยล้านะครับ อ่านั่นก็นี่นะครับปลานิลนะครับที่ว่าได้มานะครับ ก็มันอาจยังไม่สวยสักน้อยนะครับผมผมรีบๆนะครับทอด พลิกนะครับเมื่อเมื่อกี้พลิกอีกด้านนะครับรีบๆครับ กัดเละไปน้อยครับ แต่ว่าการรสชาติก็โอเคนะครับอร่อยครับ นะครับ กัดมา กินข้าวกันนะครับเดี๋ยวผม